พิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม หรือที่เด็กเรียกกันว่าบ้านอีสาน เป็นสถานที่รวบรวมเด็กหลายคณะ มาใช้เวลาว่างในการพักผ่อน รวมทั้งใช้ในการซ้อมการเปิดตัว ก่อนทำการแสดงของคณะศิลปกรรม คณะดุริยางคศิลป์อยู่บ่อยๆ ใครจะรู้ว่าสถานที่ที่เราคุ้นเคยเช่นนี้ จะมีที่มาที่ชวนขนหัวลุก พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2542 โดยมีความมุ่งหมายเพื่อสื่อสารถึงอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ซึ่งบ้านแต่ละหลังในพิพิธภัณฑ์นั้น ได้ถูกส่งมอบมาจากเจ้าของ ซึ่งอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว หรือไม่มีผู้อยู่อาศัยแล้ว บ้านหลังใหญ่ในนั้น เจ้าของส่วนใหญ่จะเป็นเจ้านายในสมัยก่อน ส่วนหลังเล็กนั้นจะเป็นของบ่าวไพร่และบริวารของเจ้านาย ทุกบ้านมีเจ้าของอยู่แล้ว มีนิสิตบางคนเข้าไปสำรวจ แล้วมักจะเจอสิ่งแปลกประหลาดกลับมาทุกครั้ง ส่วนใหญ่จะรู้สึกเสมือนว่ามีคนอยู่ในบ้าน ทำโน่นทำนี่ แต่แท้จริงแล้วไม่มีใครอยู่ในนั้นเลย ทุกคนที่เจอมักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เจอเป็นคนแก่ ผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้างแทบทั้งนั้น ยามที่เฝ้าอยู่บริเวณนั้น ก็พบเจอกันอยู่บ่อยๆ จึงมีการเปลี่ยนขอย้ายหรือขอลาออกกันตลอดเวลา ซึ่งเป็นที่แน่ชัดแล้วว่า ถึงบ้านจะยังคงเก่า แต่เจ้าของบ้านก็ยังรักและผูกพัน ยังวนเวียนมาดูแลบ้านของตัวเอง หากใครไปทำข้าวของเสียหาย หรือขโมยไป จะต้องได้เจอดีกันทุกคน